สำหรับเพื่อนที่ต้องการความมั่นคงในการวิ่งนะครับ อยากได้รองเท้าที่ support ดีๆนะครับ วันนี้ผมมี หนึ่ง คู่มาแนะนำครับ นั่นก็คือ HOKA Arahi เซเว่น Arahi เจ็ด นั่นเองครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาตามกันในคลิปนี้ได้เลยครับเพื่อนๆครับ โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆครับ Arahi เซเว่น นะครับ เป็นรองเท้าสาย support นะครับ ที่เน้นเรื่องความมั่นคง เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องเท้าล้มเท้าแบน คู่นี้นะครับ เจาะจุดเด่นของรุ่นนี้มีอะไรบ้างนะครับ อันที่หนึ่งเลยนะครับ midsole เป็นสูตรเฉพาะพิเศษของ HOKA นะครับ Compression Mold อี วี เอ นะแต่ที่มันเป็นไฮไลท์ของคู่นี้จริงๆเนี่ย Arahi เซเว่น เนี่ยนะครับ นั่นคือเทคโนโลยี J-Frame นั่นเองครับ J-Frame จะเป็นคุณสมบัติเฉพาะนะครับของ HOKA ที่จะช่วยประคองกลางเท้า เพิ่มความมั่นคงในการวิ่ง ลักษณะ J-Frame นี่ มันจะอยู่ด้านในนี่แหละ เห็นไหมเป็นรูปตัว J ไม่รู้ J แบบนี้ <laughs> หรือว่า J แบบนี้นะครับ J-Frame นะครับ จะอยู่ที่ midsole ของ HOKA Arahi เซเว่น เทคโนโลยีที่ออกแบบมาพิเศษนะครับ เพื่อช่วยประคองเท้าเน้นเรื่องความมั่นคงเพิ่มการ support ที่ดีให้กับนักวิ่งนะครับ ถัดมาก็คือตัวของหน้าผ้านะครับ เป็น Flat Knit Upper นะฮะ แล้วก็มีการเพิ่มรูร้อยเชือก เพิ่มรูร้อยเชือก เพื่อลดการเคลื่อนที่ของเชือกแล้วก็ลิ้นลิ้นรองเท้านะครับ จะอยู่ที่ตรงนี้เพื่อนๆสังเกตไหมมันจะเป็นรูร้อยเชือกที่เพิ่มขึ้นมา double อ่ะ เป็นสองรูที่อยู่ชิดติดกันเลย อยู่บริเวณกลางเท้า หลังเท้าของเราตรงกลางนะครับ อันนี้เป็นจุดเด่นจุดที่สองบน upper นะครับ ถัดมา outsole เป็น Zonal Rubber นะครับ ที่มีความทนทาน ใช้งานได้นานนะครับ แล้วก็รองรับแรงกระแทกด้วย นี่ ตรงนี้นะครับ มาทีนี้มาดูกันต่อ แล้วก็เอกลักษณ์ของ HOKA นะครับ บริเวณด้านหลัง ตรงส้นเท้า ตรงเอ็นร้อยหวายเนี่ย ก็จะเป็นแบบนี้ นี่ จะงอยออกมาแบบนี้นะครับ เพื่อให้เราสวมใส่รองเท้าได้ง่ายขึ้นนะ ลิ้นรองเท้าเป็นแบบหนานุ่มใส่สบายนะครับ คู่ที่เป็นรองเท้า support นะ เพราะนั้นก็จะเน้นเรื่องความสบายเป็นหลักด้วยเช่นเดียวกัน รอบข้อเท้าก็บุนุ่มชัดเจนนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับ สีน้ำเงินนะหมุนตัวให้ดูหนึ่งรอบหน่อยซิ HOKA Arahi เซเว่น นะครับ สีน้ำเงินแล้วก็มีตัดด้วยสีเขียวสะท้อนแสงบริเวณ outsole นะโลโก้น้ำเงินเข้ม สีเขียวสะท้อนแสง พื้น midsole ก็เป็นสีขาวฟ้านะครับ เน้น support โดยเฉพาะเลยครับ ใครที่ มีปัญหาเรื่องเท้าล้มนะครับ อยากได้การ support เป็นพิเศษเนี่ยก็ต้อง Arahi เซเว่นนี่แหละครับ เพราะใส่พวก Clifton อะไรพวกนี้ไม่ได้ พวก Clifton เนี่ยเขาไม่ได้ support มาก นะ โอเคครับ เดี๋ยว เราไปฟังผมรีวิวคู่นี้ในภาคสนามกันว่า Arahi เซเว่นใส่แล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ เชิญครับ
สำหรับคู่นี้ครับ HOKA Arahi เซเว่น นะครับรองเท้าสาย support ที่เน้นเรื่องความมั่นคงเป็นพิเศษจาก HOKA นะครับเอาเรื่องการสวมใส่ก่อนละกันเริ่มต้นนะฮะหน้าเท้ากว้างตามสไตล์ HOKA ที่ออกแบบมาสำหรับคนที่มีเท้ากว้างเล็กน้อยเนี่ยใส่ได้สบายๆนะครับอุ้งเท้ายืนได้เต็มๆนะครับมีความรู้สึกแข็ง firm ตรงอุ้งเท้าเล็กน้อยอันนี้ต้องบอกเลยเพราะว่ามันเป็นรองเท้าสาย support เพราะนั้นบริเวณอุ้งเท้าเนี่ยเขาจะเสริมเรื่องความ firm ของโฟมมาเป็นพิเศษนะครับเอาแล้วข้ามไปเรื่องโฟมได้ยังไงกลับมาก่อนกลับมาก่อนการสวมใส่บอกแล้วว่าใส่สบายหน้าเท้าโอเคกว้างกำลังดีอุ้งเท้ายืนได้เต็มๆไม่มีปัญหานะครับบริเวณส้นเท้าทุกอย่าง support ดีหมดลิ้นรองเท้าหนานุ่มใส่แล้วแบบ รู้สึกสบายไปทั้งเท้าเลยทีเดียว ทีนี้มาต่อกันที่ ตัวโฟมบ้างดีกว่าโฟมที่เป็นสูตรเฉพาะของ HOKA นะครับการใส่ J-frame เข้าไปที่อยู่ข้างในปรับปรุงมาแล้วเรียบร้อยเนี่ยโมมาขึ้นโมมาแบบนี้ตอบโจทย์คนที่ต้องการความมั่นคงเป็นพิเศษผมรู้สึกได้ถึงความ firm แน่นของโฟมนะครับคู่นี้บอกเลยนะ ไม่นุ่ม ไม่นุ่มคือใครคาดหวังว่าอยากจะได้รองเท้านุ่มๆจาก HOKA Arahi จะไม่ใช่คำตอบของของคุณนะครับ คู่นี้จะออกไปทาง firm แน่น แต่ไม่กระด้างนะมันจะนุ่มๆแน่นๆมีความ firm โดยเฉพาะที่ผมบอกไปบริเวณอุ้งเท้าของเรานี่แหละอุ้งเท้าของเรานี่แหละครับ ตอนที่ใส่ก็จะรู้สึกเหมือนมีอะไรดันอยู่ที่อุ้งพอยิ่งผมพยายาม กดโฟมเข้าไปจะยิ่งรู้สึกเลยครับบริเวณอุ้งเท้านี่จะ firm แน่นมากแน่นมากแน่นกว่าหน้าเท้าอีกอ่ะ เพราะจุดนี้มันเป็นจุดที่คนที่มีปัญหาเรื่องเท้าล้มนะครับ เอ่อมันจะ ข้อเท้ามันจะหักเข้ามาข้างในเพราะนั้นเขาเราจะต้องดันอุ้งเท้าให้มันแข็งขึ้น firm ขึ้นเท้าของนักวิ่งจะได้อยู่ในทรงที่ปกติข้อเท้าหัวเข่าต้นขาเป็นแนวตรงกันลงมานะครับอันนี้คือ concept ของการทำรองเท้า support เพื่อคนเท้าล้ม คู่นี้ก็เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นใครอยากได้ความนุ่ม แบบสไตล์ HOKA ที่คุ้นเคยกันก็คู่นี้อาจจะไม่ตอบโจทย์คู่นี้ก็จะเน้นไปที่เรื่องของ ความ firm มากกว่านะครับ แต่จริงๆนะ รองเท้าแบบนี้ใส่เดินสบายนะครับ คืออันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวของผมนะ เวลาผม เอ่อ เลือกรองเท้าที่จะใส่เดินเที่ยวอะไรแบบนี้นะ จะเลือกรองเท้าที่เน้นการ support เพราะว่าโฟมเขาจะไม่ได้นุ่มจนเกินไป มันจะออกโฟมแน่นๆนิดนึง ให้มีความรู้สึกเออเดินแล้วมัน ไม่เมื่อยเท้า คือบางทีมันนุ่มไปเราต้องเกร็งเท้าแบบเพื่อที่จะประคองให้เท้ามันแบบไม่ไม่ล้มไม่อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ถ้าเป็นความ firm ขึ้นมาเนี่ยมันจะเดินสบายขึ้นนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบกันแล้วกันนะครับ เวลาที่วิ่งก็จะรู้สึกถึงความมั่นคงได้เป็นอย่างดีจากคู่นี้นะครับ โฟมมัน firm แน่นแหละนะ แต่ อีกจุดหนึ่งก็คือน้ำหนักเนี่ยมันไม่ได้หนักมากจนเกินไปนะคู่นี้นะครับ ทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่ได้ถ่วงขามาก นะ ก็อยากได้รองเท้าที่มีความ support ดีนะ เรื่องเสริมเรื่องความมั่นคง แล้วก็มีน้ำหนักที่เบาหน่อย ก็ Arahi เจ็ด น่าจะเป็นคำตอบที่ดี ส่วนใครที่อยากได้นุ่มๆกว่านี้อาจจะต้องไปดู Clifton เก้า น่าจะดีกว่า ส่วนใครอยากได้รองเท้าซิ่งๆเลยก็คู่นี้ก็อาจจะไม่ตอบโจทย์เนาะ แต่อยากได้โฟมหนาด้วยซิ่งด้วยนิดนึงเนี่ย อาจจะเป็นตัว Rincon สามนะ คู่นั้นก็จะโอเคครับ ก็ประมาณนี้สำหรับ Arahi เซเว่น นะครับ firm มั่นคงใส่แล้วไว้ใจได้เลย
เรียบร้อยนะครับสำหรับคู่นี้ Arahi เซเว่น ครับ ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ส้นเท้าคู่นี้จะสูงอยู่ที่ สามสิบเจ็ด มิลลิเมตรนะครับ หน้าเท้าสูงที่ สามสิบสอง มิลลิเมตร น้ำหนักคู่นี้ สิบ ยู เอส อยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบสาม กรัมนะครับ ราคาเปิดอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับเพื่อนๆครับ วางจำหน่ายแล้วนะครับวันนี้ครับที่ Hoka Store ทั้ง สาม สาขาเลย ไม่ว่าจะเป็นที่ Emporium นะอยู่ชั้น สาม เมกะบางนาชั้น สองนะแล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือที่ ที่ไหนครับ Central World ชั้น สาม ทั้ง สาม ที่นะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจไปที่ Hoka ได้ หรือถ้าไม่สะดวกนะครับ ไม่ใกล้ใน สาม ห้างที่ผมบอกไปก็ไปดูที่ร้าน Left Runner ก็มี Left Runner เนี่ยมีหลายสาขา มีหลายที่ไปดูได้เลยนะครับสำหรับ Hoka Arahi เซเว่น ครับผม แล้วก็ก่อนจะจากกันไปในคลิปนี้ครับเพื่อนๆครับ มีความคิดเห็นยังไงบ้างกับคู่นี้ ใครเคยใส่คู่นี้มาแล้ว Arahi หก Arahi ห้า รุ่นก่อนหน้านี้ ไปต่อกับคู่นี้ไหมนะครับ ชอบคู่นี้หรือเปล่านะครับ ชอบซีรีส์ Arahi ของ Hoka ไหม คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ อยากรู้ แล้วก็คู่นี้ใครใส่อยู่ปัจจุบันเนี้ยรู้สึกยังไง แชร์ประสบการณ์ของเพื่อนมากันนะครับ อยากรู้จริงๆนะครับ ใครที่มีคำถามอะไรเกี่ยวกับรองเท้าก็สามารถทักมาสอบถามผมได้นะครับ จะคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ก็ได้ หรือว่าจะไปทักผมในเพจวิ่งไหนกันปั่นไหนดีก็ได้ เดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบอยู่เรื่อยๆนะครับผมไม่มีรองเท้าคู่ไหนที่ดีที่สุด แต่จะมีรองเท้าที่เหมาะสมที่สุดสำหรับคุณ วันนี้ลาทุกคนไปก่อน สวัสดีครับ